เราปลูกแล้วก็แบ่งปันเพื่อนบ้านเอาไปปลูกด้วย แล้วก็เอาไปขายด้วย ที่นี่ถามได้เลยว่าประชาชนแถวเนี้ยสนใจข้าวโพดของหนู มีแต่ถามว่ามีอีกไหม
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ได้พระราชทานเมล็ดพันธุ์ผัก ซึ่งเป็นเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพแก่ประชาชน จากเชื้อพันธุ์อันเป็นมงคลยิ่ง สู่ความมั่นคงด้านอาหารของประเทศ ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 4 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร จึงได้น้อมนำแนวพระราชดำริขับเคลื่อนแผนงาน โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชเพื่อความมั่นคงทางอาหาร
อย่างเมล็ดพันธุ์เนี่ยเราต้องไปหาซื้อจากที่อื่นนะคะ แล้วก็เราก็จะเก็บมาของเขาเนี่ยไว้ทำพันธุ์ต่อก็ไม่ได้ ก็คือเขาตัดต่อพันธุกรรมมาแล้ว แต่เมล็ดพันธุ์พระราชทานเนี่ยเราปลูกเราไม่ได้หมดแค่ชุดนี้ เรายังปลูกรุ่นต่อต่อไป จนกระทั่งถึงลูกถึงหลานเราได้เลย แล้วอีกอย่างหนึ่งมันจะไม่สูญหาย ถ้าเรายังเก็บเมล็ดพันธุ์นี้ไว้อยู่
เมล็ดพันธุ์ที่ได้มาเนี่ยมันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่มีความสมบูรณ์ ซึ่งเกษตรกรเองเนี่ยถ้าหากต้องการพัฒนาสายพันธุ์ ก็สามารถจะพัฒนาสายพันธุ์ได้ง่ายขึ้น เช่น ทำให้มีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้น รสชาติดีขึ้น แล้วต่อยอดกันไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเกิดความยั่งยืนในชุมชน
ด้วยความตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาในชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ที่เกี่ยวกับความมั่นคงด้านอาหาร ประกอบกับบริบทด้านเศรษฐกิจและสังคม โดยเฉพาะภาคการเกษตร กองอำนวยการรักษาความมั่นคงจังหวัดนครนายก จึงร่วมกับภาคประชาชนในจังหวัด ได้ดำเนินการนำเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานมาเพาะปลูก เพื่อเก็บเกี่ยวผลผลิต และเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ไว้หมุนเวียนแจกจ่ายและสะสมไว้เป็นเมล็ดพันธุ์สำรองใช้เพาะปลูกในยามวิกาล โดยจัดตั้งธนาคารเมล็ดพันธุ์รักร่วมใจขึ้น ด้วยความเทิดทูนและจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ได้ร่วมแรงร่วมใจกัน ปลูกผักเพื่อขยายพันธุ์พืชที่พระองค์พระราชทานให้กับประชาชนให้คงอยู่ตลอดไป
ทางกอรมนเนี่ยให้ความสำคัญกับองค์กร แล้วก็มีเป็นคล้ายๆว่าให้องค์กรเนี่ยเป็นตัวประสานกับชาวบ้าน ให้ดำเนินการ ทำโครงการนี้
ในกลุ่มตำบลเขาพระเนี่ย บ้านไหนมีเมล็ดพันธุ์ใครปลูกท่านก็จะมาคอยตรวจคอยดูอยู่ตลอดครับ
ในยามปกติ ธนาคารเมล็ดพันธุ์รักร่วมใจ จะดำเนินการเพาะเมล็ดพันธุ์พืช และแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ให้กับประชาชน เพื่อช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย ให้สามารถพึ่งพาตนเอง ช่วยลดภาระค่าครองชีพ และในยามวิกฤต ธนาคารเมล็ดพันธุ์รักร่วมใจ จะแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ให้กับประชาชน ผู้ได้รับผลกระทบจากภัยคุกคามต่างๆ
จากเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานเนี่ยนับว่าเป็นสายพระเนตรอันยาวไกลของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าทำให้เรามีความมั่นคงด้านอาหารนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าในพื้นที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ที่มีปัญหานะครับพื้นที่ได้รับผลกระทบจาก ภัยพิบัติต่างๆ การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนะครับเช่นโควิด -19 นะครับภัยแล้งน้ำท่วมต่างๆเนี่ยประชาชนเนี่ยสามารถมีเมล็ดพันธุ์ผักที่มีคุณภาพที่ดีนะครับเอามาเพาะปลูกในการดูแลตัวเองในการฟื้นฟูในการสร้างความมั่นคงด้านอาหาร เป็นแหล่งอาหารให้กับ ครอบครัวและก็ชุมชนต่อไปครับ
การรวมตัวกันเป็นเครือข่ายของเกษตรกร ผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชทำให้เกษตรกรรู้จักการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชเพื่อความมั่นคงทางอาหาร เป็นการสร้างวิถีนวเกษตรบนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คือมีความรู้คู่คุณธรรม มีความพอประมาณ ความสมเหตุสมผล และภูมิคุ้มกันในยามวิกฤต ด้วยพระวิสัยทัศน์และพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงช่วยเหลือเกษตรกรไทยให้มีเมล็ดพันธุ์พืชที่สมบูรณ์แข็งแรง เหมาะสมกับการเพาะปลูก สามารถเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ผักไว้ในรูปแบบของธนาคารชุมชน เกิดเป็นความมั่นคงทางอาหารของประเทศที่ปวงชนชาวไทย จะต้องช่วยกันอนุรักษ์ไว้ให้เมล็ดพันธุ์พระราชทานนี้ อยู่คู่ผืนแผ่นดินไทยสืบไป กอรมน มุ่งมั่นบูรณาการประสานงานเป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรม ผู้นำความมั่นคง ดำรงความสามัคคี Call Center 1374 สายด่วนแจ้งเหตุความมั่นคง กอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส